ที่วัดพระธรรมกายฟลอริดานะครับสหรัฐอเมริกา ได้จัดงานบุญเนื่องในวาระครบรอบ 138 ปี พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเช่นเดียวกันครับณวัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยนำปฏิบัติธรรม จากนั้นได้มีการร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีอัญเชิญพานธูปเทียนแผ่นสักการะพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารประธานกองบุญอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรนายแพทย์มานัสกัลยาณมิตรจารุวรรณประเสริฐธรรมและครอบครัวกัลยาณมิตรวรรณครนะครับคอรี่กัลยาณมิตรเจมส์ เอ็ม สโตเนอร์พิธีอัญเชิญพานพุ่มดอกไม้ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลสินโฮกแลนด์กัลยาณมิตรมานิตกัลยาณมิตรนุสราพิลึกและครอบครัวกัลยาณมิตรแองเจล่าครับกัลยาณมิตรเอ็ดดี้อัลเมโตกัลยาณมิตรธนิษฐาราชสุวรรณและครอบครัวครับกัลยาณมิตรชัชมนแก้วอัมพรกัลยาณมิตรวิชพลกัลยาณมิตรวิชพาสพรฉัตรรัตน์จากนั้นเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยเพื่อบูชาพระรัตนตรัยครับประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรนายแพทย์มานัสกัลยาณมิตรจารุวรรณประเสริฐธรรมและครอบครัวกัลยาณมิตรอุดมลักษณ์กัลยาณมิตรแจ็คสเปนและครอบครัวครับนอกจากนี้ยังมีกัลยาณมิตรบุญยังมัจจิตธรรมและกัลยาณมิตรแสงทิพย์แก้วหาวงศ์พิธีกล่าวคำถวายกองบุญทอดพระป่าบำรุงวัดครับประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรทองสายรัชพงษ์และครอบครัวกัลยาณมิตรดาวันนะครับโดยกัลยาณมิตรทองสายรัชพงศ์นะครับได้ทำในนามของร้านยำมี่ไทยด้วยแล้วก็ยังมีกัลยาณมิตรดาวันกัลยาณมิตรทวีศักดิ์กัลยาณมิตรอเล็กซ์วงแหวนแก้วนะครับอันนี้คือของร้านยำมี่ไทยนะครับต่อด้วยพิธีบุพเปตพลีครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ล่วงลับไปแล้วประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลสินโฮกแล่นกัลยาณมิตรชัชมนแก้วอัมพรกัลยาณมิตรวิชพลวิชพาสนะครับพรฉัตรรัตน์ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะครับประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลสินโฮกแล่นกัลยาณมิตรชัชมนแก้วอัมพรกัลยาณมิตรวิชพลกัลยาณมิตรวิชพาสพรฉัตรรัตน์ครับพร้อมกันนี้ผู้แทนสาธุชนก็ได้น้อมถวายปัจจัยกองบุญต่างๆนะครับแด่พระคุณเจ้าด้วยความปลื้มปิติใจแล้วก็ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเป็นทานนามัยครับบุญที่สำเร็จจากการให้ทานให้ความเคารพในธรรมแล้วก็ได้ให้ความเคารพในทานด้วยอนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาสหรัฐอเมริกาครับ